คุยกันวันเสาร์สนับสนุนโดยปตทพลังที่ยั่งยืน
สวัสดีปีใหม่ค่ะก่อนจะเริ่มรายการวันนี้นะคะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
เรามาอวยพรปีใหม่ให้กับคุณผู้ชมกันค่ะ เริ่มที่ก๊อตก่อนนะ
ค่ะ จ้ะ
คุณผู้ชมค่ะขอให้ปีนี้เป็นปีที่มีความสุขปีหนึ่งเลยนะคะ
ค่ะแจนก็ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านนะคะมีความสุขเช่นเดียวกันค่ะขอให้สุขภาพดีนะคะไม่เจ็บไม่ไข้ร่ำรวยกันทุกคนเลยค่ะ
ค่ะ ปีนี้เป็นปี 2558 นะคะ
ค่ะ
ถ้านับรวมๆแล้วเนี่ยรายการเราอยู่กับคุณผู้ชมมาถึง
6 ปี
6 ป โอ้โห
โอ
ซึ่งตลอด 6 ปีที่ผ่านมานะคะ
้
ก็มีเรื่องราวที่เรานำมาเสนอให้คุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยกับผู้ประกอบการถึงแนวคิดการทำธุรกิจนะคะ
อ่า
หรือว่าแนะนำร้านอาหารหลากหลายแนวหลากหลายสไตล์
อ่า
รวมไปถึงสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ
ท่องเที่ยว
เยอะด้วย
ค่ะถ้าให้พูดถึงเทปเก่าๆที่เคยทำมีเรื่องไหนที่ก๊อตประทับใจบ้าง
ค่ะ ก็ประทับใจทุกเรื่องเลยนะ ถ้าจะให้นับจริงๆแล้วเนี่ย 6 ปีก็เยอะอยู่นะ
อ่าถ้าอย่างนั้นเราว่าเอาแค่เฉพาะปี 2557 ที่ผ่านมากันละกัน
ค่ะ
วันนี้นะคะเราก็เลยอยากจะประมวลค่ะรายการคุยกันวันเสาร์ตลอดปีให้คุณผู้ชมได้ชมกันอีกครั้งค่ะแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะจำกันได้หรือเปล่าเนี่ย
เริ่มจากยังไงดี เราเริ่มจากเรื่องไหนก่อนดีล่ะ
เป็นช่วง Saturday Talk ไหม
ค่ะ
ที่ไปคุยกับผู้ประกอบการเห็นว่ามีหลายธุรกิจเลยนะก๊อต
ได้เลย ใช่ค่ะ มีหลากหลายธุรกิจมากเลยค่ะ มีธุรกิจเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงก็มีที่เราเคยสัมภาษณ์
อ๋อ
ก็อย่างเสื้อผ้าที่เป็นแฟชั่นสำหรับน้องหมา
อ๋อ
Doodles and Friends นะคะซึ่งน่ารักมาก
อ๋อจำได้จำได้
เขาออกแบบคุณผู้ชมค่ะ เสื้อผ้าแฟชั่นเนี่ยเหมือนของคนเป๊ะเลย แล้วก็แตกลายเป็นสินค้าไลฟ์สไตล์อื่นๆอีกด้วยค่ะ
อ่า
การพูดคุยกับผู้ประกอบการเหล่านี้นะคะ ซึ่งทำให้เรารู้ว่าส่วนใหญ่เขาเริ่มต้นธุรกิจจากความรักสุนัขหรือน้องหมาน้องแมืวนี่แหละ
อ ม
อย่างขนมขบเคี้ยวของน้องหมาบ๊อกบ๊อกจำได้ไหม
จำได้จำได้
บ๊อกบ๊อกเนี่ยนะคะ ด้วยความที่ว่าอยากให้น้องหมาของตัวเองได้ทานของดีได้กินของดี แล้วก็มาค้นพบกระดูกปลาฉลามเป็นไงล่ะ
อ๋อ แล้วก็มีแชมพูสมุนไพรชื่ออะไรนะ ที่
บอสซี่
ที่เจ้าของเขาคิดค้นสูตรเองด้วยใช่ปะ
ใช่ค่ะ อันนี้เนี่ยเขาเริ่มจากที่เจ้าตัวแพ้แชมพูที่มีส่วนผสมของสารเคมีค่ะ
อืม
เขาก็เลยบังเอิญลูกสาวตัวเองไปเก็บน้องหมาน้องแมวนี่แหละ มาเลี้ยงแล้วก็มีปัญหาเรื่องขนไปไปมากลายเป็นธุรกิจเลย
อ๋อ เท่าที่ดูมานะเห็นหลายคนที่ก๊อตไปสัมภาษณ์เขายังดูเด็กๆอยู่เลยอะอย่างเช่นเจ้าของธุรกิจจักรยานรถญี่ปุ่นมือสอง
ค่ะ ถูกแล้วค่ะเอสจิเทนฉะนั่นเองนะคะเรียกได้ว่าเป็นโกดังจักรยานมือสองย่อมๆเลยล่ะถึงจะเป็นมือสองนะแต่สภาพก็ยังดีอยู่เลยค่ะ
อ๋อ อืม คุณภาพดี
อยากได้แบบไหนก็มีให้เลือกแต่ที่เขานิยมนะน่าจะเป็นเหมือนแบบจักรยานแม่บ้านอ่ะ
อ๋อที่มีตะกร้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ จุ๊บแจงนึกถึงตอนไปสัมภาษณ์เจ้าของฟาร์มผักนึกออกไหม
อาจำได้จำได้
พูดถึงก็มีอยู่หลายคนเหมือนกันนะคะอย่างเจ้าของตู้กดผักอัตโนมัติ Farmer Fresh
อ
จำได้ไหมื
ม
ที่เขาเอาผักสดๆนะคะจากฟาร์มมาบรรจุกล่องใส่ในตู้กดนึกอยากทานสลัดผักก็เดินไปกดเอาออกมาได้ทานเลย
ฮะ โอ้เห็นว่ามีไปถึงฟาร์มผักเลยด้วย
อันนี้ก็ไอเดียดีค่ะปลูกผักบนดาดฟ้าโรงแรมเป็นผักไฮโดรปลูกแบบไร้ดิน
อืม โอ้โฮ
H2O Hydro Garden นั่นเอง เรื่องนี้เขาเกิดขึ้นตอนยุคเศรษฐกิจซบเซาเมื่อตอน 40
อ๋อ
ด้วยความที่ว่าเขามีพนักงานอยู่ใช่ไหมคะไม่อยากจะให้ออกก็เลยให้มาปลูกผักแทนปลูกไปปลูกมากลายเป็นธุรกิจไปได้ แล้วก็มีอีกอันหนึ่งค่ะที่ประทับใจมากกรณีคุณโชโอกะค่ะซึ่งเป็นคนญี่ปุ่นนะคะแต่เขาหลงรักการทำเกษตรอินทรีย์ในบ้านเรามาก
อือฮึ
จนมีฟาร์มเป็นของตัวเองชื่อว่า Harmony Life Organic Farm ค่ะซึ่งผลผลิตจากฟาร์มของเขานะคะจะส่งตรงมาขายที่ร้าน Sustaina ในกรุงเทพนั่นเอง
โอ้โฮ
ว่าแล้วเราย้อนไปดูเทปสัมภาษณ์คุณโชโอกะกันหน่อยไหม
ดีค่ะ
ไปเห็นปุ๊บที่เหล่านั้น ตั้งใจว่าจะทำเกษตรอินทรีย์ทำฟาร์มออร์แกนิกเลยหรือเปล่าคะ
ใช่มาก่อนทำงาน บริษัทเครื่องมือแพทย์นะครับ
ค่ะต้องบอกว่าคุณกล่าวว่าเมื่อก่อนเนี่ยทำเครื่องมือแพทย์ซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับปลูกผักเลย
ไม่เกี่ยวนะครับ
ไม่เกี่ยวเลยเอาอย่างนี้คือเราต้องเรียนรู้ใหม่ไหมคะ
อืม ผมไป ออร์แกนิกฟาร์มไรเฮน
ค่ะไปโครงการฟาร์มหลายๆแห่ง
ไป ไรเฮนแล้วก็อ่านหนังสือนะครับ
ก็อ่านจากหนังสือเอาไปดูตามฟาร์มนู้นฟาร์มนี้เอา
อ่าน ไปญี่ปุ่นไป USA
อ๋อเหรอคะไปดูที่ต่างประเทศด้วย
ดูครับ ใช่ครับ
พอทำมาแล้วอุปสรรคปัญหาเยอะไหม
โอ้เยอะมากมาก
เยอะมากๆเจออะไรบ้างเจออะไรบ้าง
ครั้งแรกนะผม สตาร์ทแล้วก็ 5 ปี
ค่ะ เริ่มมาตอน5 ปี
5 ปีโอ้ marine นะ marine กินผักเยอะ
แมลงเต็มเลยเหรอคะอ๋อ
あとでแล้วก็ โรนะ ใช้เคมีละไม่ได้
ใช้เคมีไม่ได้
ไม่ได้ แล้วก็ผมทำว่าใช้สมุนไพรนะครับนะ
ใช้สมุนไพร
แล้วก็ใช้สมุนไพรแล้วก็ marine ใบลุย
ตอนนี้ฟาร์มก็แหมอยู่ตัวเรียบร้อยนะคะต้องบอกว่าวันหนึ่งเมื่อทำฟาร์มสำเร็จแล้ว อยากจะส่งข้อมูลให้คนอื่นบ้างจึงเขียนหนังสือเล่มนี้
ใช่ครับ
ขึ้นมาตอนตัดสินใจเขียนนี่
ใช่ อืม
ตั้งใจไว้ว่าอะไรคะ
ปัจจุบันค่าใช้จ่าย ปุ๋ยเคมีとかยาเคมีเยอะมาก
เคมีอืม ค่ะ
แล้วก็ กินแล้วก็
อยู่ในร่างกายเราเคมี
ร่างกาย ร่างกายเคมีแล้วก็สุขภาพไม่ดีใช่ไหม
ค่ะสุขภาพไม่ดี
นะแล้วก็อีกอันหนึ่งว่าใช้เคมีเยอะแล้วก็รักษาธรรมชาติไม่ได้
ค่ะ อ๋อคุณผู้ชมค่ะดูแล้วก็ชื่นชมในความคิดของคุณโชกะนะคะที่ใส่ใจเรื่องสิ่งแวดล้อมอย่างจริงจังเลยทีเดียวค่ะแล้วก็พร้อมถ่ายทอดข้อมูลความรู้ให้กับคนอื่นอีกด้วย
นะ
ค่ะก็แล้วว่าพักกันสักหน่อยดีไหม
ค่ะ อืม
คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้านะคะเราจะไปย้อนดูค่ะว่าใน1ปีเราพาไปทานอะไรกันบ้างค่ะ
อืม เยอะมากสักครู่ค่ะ
ถ้าไม่มีพลังงาน พวกเราจะอยู่ยังไง
ใช่ ใช้พลังงานเยอะที่สุดอ่ะ ก็ขี่ม้าเอาครับ ผมจะไปอยู่ดวงจันทร์ โอ้ยเครียด ประหยัดประหยัดกันหน่อยจะได้มีไว้ใช้นานๆ แค่นี้แหละ จบ
ปัญหาพลังงานต้องไม่เป็นภาระของคนรุ่นต่อไป ร่วมสร้างจิตสำนึกใหม่ ใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่า ตั้งแต่วันนี้
คุยกันวันเสาร์สนับสนุนโดยปตท.พลังที่ยั่งยืน
ก๊อตหิวไหม
หิวมากเลยนี่ได้ยินเสียงท้องร้องหรือเปล่าเนี่ยว่าแต่มีเมนูอะไรมาให้ทานบ้างคะ
ได้ยิน อ่ะ มีนี่นะหอยเชลล์ผักโขมอบชีสแล้วก็มี The President Salmon เห็นไหมจะเป็น
อืม อืม เป็น The President เลยเหรอ
แซลมอนนะชิ้นโตๆ
อืม อืม
แล้วก็ยัดไส้ด้วยกุ้งแล้วก็ชีส
ค่ะ อ่า
แล้วก็ราดด้วยซอสสตรอเบอรี่
แล้วทานคู่กับ
อันนี้เป็นมันบดใช
มันบดใช่ไหม แล้วอันนี้ล่ะ
่ อันนี้เป็น หอยเชลล์ผักโขมอบชีสนะโอ้
อ๋อ
น่าทานไหม
น่าทานมากแล้วก็ได้กลิ่นอาหารหอมๆแบบเนี้ย นึกถึงเมนูที่เราเคยไปทานอะจำได้ไหมว่าไปทานอะไรบ้าง
โอ้ยจำได้สิ มีหลากหลายแนวเลยนะ
อืม
มีทั้งอาหารไทยอาหารฝรั่ง
อื ม
มีขนมหวานขนมเค้กนะ
ใช่ค่ะ
แบบที่เป็นร้านคาเฟ่ก็เยอะนะก๊อตไม่ว่าจะอยู่ตรอกซอยไหนนะ
ต้อง
รายการเราก็สรรหามาแนะนำให้คุณผู้ชม
แน่นอนอยู่แล้ว
แต่ว่าถ้าพูดถึงอาหารไทยเนี่ยเราจะนึกถึงร้านนาด
อืมใช่ใช่ใช่
ร้านนี้นี่นอกจากรสชาติอาหารแล้วนะ เขายังเน้นในเรื่องของการจัดแต่งจานนะ
ค่ะ อืม
แล้วก็บรรยากาศของร้านที่เป็นแบบไทยๆ
อืม
แล้วก็มีอีกร้านหนึ่งร้านบุษราคำ
อะไร อ่าใช่
ร้านนี้นะพอชิมแล้วรสชาติอาหารจะเป็นไทยแบบแท้ๆเลย
ไทยแท้อืม
แต่ว่าจะมีหลายเมนูเลยนะก๊อตที่เราไม่ได้ยินแต่ชื่อ
ค่ะ อืมเช่น
อย่างเช่น ลุม ใช่ไหม
อ่าใช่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 
แล้วก็จะมีขนมโค
ค่ะ
ได้ยินแต่ชื่อเพิ่งได้ทานใช่ซึ่งแบบรสชาติอร่อยมาก
ไม่เคยทานมาก่อนเลยนะ อ่าบอกว่านั่นคืออาหารไทยนะแต่ว่าถ้าเป็นอาหารนานาชาติก็มีนะเช่นเครปฝรั่งเศสแท้ๆ
อ่า อ่า อ่า
ที่ร้านราเคปารีจำได้ไหม
จำได้จำได้
เป็นอะไรที่แบบว่าแปลกใหม่สำหรับพวกเรามากหลายคนก็อาจจะไม่รู้ว่าเครปเนี่ยมันมีทั้งคาวทั้งหวาน
อ่า
ทานเครปไปก็ได้เรียนรู้ถึงวัฒนธรรมการทานของคนฝรั่งเศสด้วย
อ๋อแล้วก็จะมีร้านทวิสนะเป็นร้านอาหารสไตล์เมดิเตอร์เรเนียน
อืม ค่ะ อ่า
ซึ่งเชฟเขาใส่ใจในการทำมากเลยนะก๊อตรสชาติอาหารถึงได้ออกมาแบบยอดเยี่ยมเลย
อืม ค่ะพูดถึงเวลาเราไปตะเวนชิมอาหารมาเยอะเหมือนกันนะ
อ่า
หลายร้านแบบนอกจากอร่อยแล้วนะเจ้าของร้านยังอารมณ์ดีอีกด้วยคุยสนุกมากเลยอย่างร้านมานีมีหม้อจำได้ไหม
อ๋อ มีหม้อ จำได้
ที่เรากินมันกุ้งกันเยอะๆอ่ะ
เออวันนั้นนี่แบบว่าเจ้าของจัดเต็มมันกุ้งมาให้
<laughs> ค่ะ อืม
มากๆเลยแล้วที่สำคัญคนที่ร้านเยอะมากนะก๊อตใครที่จะไปทานต้องแบบใจเย็นนิดนึงเพราะว่าต้อง
ค่ะ เอารอหน่อยรอหน่อยของอร่อย
ใช่เข้าคิว
แล้วก็มีอีกร้านหนึ่งที่เราไปตะเวนถึงรังสิตคลองห้าก๋วยเตี๋ยวเรือลุงจุนจำสโลแกนเขาได้ป่ะบังคับความอร่อย
อ่า อ่า ชิมก่อนปรุงรสเจ็บโดนใจ
ถูกต้อง
อ๋อ
เขามีความเผ็ดให้เลือกหลายระดับนะ
รสชาติเขา ใช่ ถ้าพูดถึงก๋วยเตี๋ยวนะเรานึกถึงร้านคุณแดนป่วยจับยวนตรงถนนท่าพระอาทิตย์อ่ะ
อืม อ๋อ ค่ะ
ซึ่งแบบพี่แดงเจ้าของร้านแล้วคุยสนุกนะ
ใช่
ใจดีมากแล้วน้ำซุปเขานะหอมอร่อยมากเลยเออแล้วนะพี่แดงนะ
สุดๆสุดๆอืม
นำเสนออาหารให้แบบในร้านนะไม่หยุดเลยเรียกว่าวันนั้นจัดเต็มมากเลยก่อน
ค่ะ อิ่มเต็มด้วยอืม
ใช่ อาหารที่ร้านนะคะ
ค่ะ
เรียกได้ว่าที่เด่นเลยต้องเป็นก๋วยจั๊บ
ก็เป็นก๋วยจั๊บยวนนะคะ
อืม
ค่ะ
เพราะว่าเส้นก๋วยจั๊บเนี่ยเราส่งตรงมาจากจังหวัดอุบลนะคะ
โอ
อ๋อ
แล้วก็หมูย้อก็จะมาจากจังหวัดอุบลหมดเลยค่ะ
ค่ะ
โอ้โห
เราจะของเราจะส่งมาทุกเช้าค่ะ
ค่ะ
ของเราจะใหม่สดตลอดเวลา
โอ้โห เหรอคะ
แล้วเส้นของเราจะเป็นเส้นสด
อ
โอ
นะคะ
๋
แล้วส่วนน้ำ
อ
้
แกงเนี่ยของเรามาปรุงเองนะคะแต่ว่าเราจะมีเพิ่มมามีหมูตุ๋นหมูยอหมูเด้งนะคะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมีเห็ดหอมไข่นกกระทา
อ๋อ แล้วบางคนนี่อาจจะทานกับขนมปังด้วย
ใช่ ถูกต้องจะมีขนมปังฝรั่งเศสด้วยที่ร้าน
ค่ะ
อ๋อเหรอคะ
แล้วก็มาจุ่มทานนะคะ
จุ่มๆอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะจิ้มเลยค่ะจิ้มเลย
อืม
ลองดูเลย
โอ้โห
อ๋อนี่คือ
ลองเด็ดเอาเลยค่ะแบบ
ค่ะยังไงคะคุณผู้
ขนมปังฝรั่งเศส
ธรรมชาติเลยเด็ดแล้วก็
ชมโอเค
แล้วยังไงนะพี่อย่างนี้เลย
ลองจุ่มทานเลยใช่เลย
ค่ะ
แล้วจุ่ม
แล้วก็จุ่มลงไปเหมือนปลาท่องโกะอะ
จริงว่ะ อ๋
ค่ะอ๋
ปลาท่องโกะโจ๊กอะไร
อ
อ
ประมาณเนี้ย มันจะฉ่ำชุ่มนุ่ม
อืม
อืม
สุดยอด
อยากจะแนะนำอีกสองเมนูแต่
ขนมปังนะ
อะไรอะอะไรอะ
ว่านะสาขานี้ไม่มี
อื
อืม
ม
ต้องไปอีกสาขาหนึ่ง
พี่แดงมีกี่สาขาคะ
มีสองสาขาค่ะอยู่ตรงวังหลังอะค่ะ
อยู่ตรงไหนอีกอันหนึ่ง
อยู่ที่โรงแรมบ้านวังหลัง
อืม
ข้างล่างโรงแรมอะค่ะ พี่แดงจะมีเมนูเพิ่มก็จะมีไข่กระทะ
ค่ะ ค่ะ
ของโปรด
แล้วก็
ค่ะ
<laughs> แล้วก็มีปอเปี๊ยะทอด
แล้วถ้าเป็นร้านสไตล์คาเฟ่ที่เคยไปก๊อตนึกถึงร้านไหนบ้าง
หยุดเดี๋ยวคิดเอง <laughs> ชื่อร้าน Think Tank ค่ะเราชอบตรงคอนเซปต์ของร้านที่เขาใช้ว่าเป็น
เออ
Third Place นี่แหละ
อ
ชอบที่แบืบว่าที่มีเมนูที่อยู่ในปิ่นโตอ่ะข้าวไข่ข้นแบบให้อารมณ์แบบว่านั่งทานปูเสื่ออยู่บ้านนั่งอ่านหนังสือไปทำงานไปด้วยทานข้าวไปด้วยอะไรแบบเนี้ยอืม
ม โอ้ ถ้าเราต้องเป็นร้าน Katie the Witch นะเป็นแนวแนวแบบแม่มดนะ
อ่าใช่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 
คือเราจะชอบแบบว่าแนวคิดของเขาอ่ะเขาจะ create เมนูอาหารที่มีเรื่องราวนะ
ค่ะ ใช่เลยอืม
แล้วอย่างแบบจะทานชาเนี่ยต้องมีพิธีกรรมแบบแม่มด
อืม มีกับการร่ายคาถานิดนึงอืม
อ่า ใช่เรียกว่ากว่าจะได้ทานเราเห็นนะทุกคนต้องแบบยกมือถือขึ้นมาถ่ายรูปกันเกือบทุกโต๊ะเลย
ค่ะหมดไปครึ่งชั่วโมงยังไม่ได้ทานเลยถ่ายรูปอยู่
ใช่แล้วขอถ่ายรูปก่อน
อื ม
แล้วก็มีอีกร้านหนึ่งนะก๊อตที่เข้าไปแล้วนะเหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งเลยอะจำได้ไหมที่ร้านชาลีบราวน์คาเฟ่ตรงเมกะบางนา
อืม อ๋อจำได้จำได้ อ่าอันนี้นะมีสนุปปี้ and the gang
เอ้
เพื่อนสนุปปี้เยอะแยะมากมายถ้าอยากไปร้านนี้นะก็ไม่ต้องบินไปไกลถึงฮ่องกงเลยล่ะอยู่ที่นี่เลยไม่กะบางนา
ย ใช่
แต่ว่าก็ยังมีอีกหลายร้านที่เรายังไม่ได้พูดถึงนะแต่ทุกร้านที่ไปเนี่ยก็มีความประทับใจแตกต่างกันไปนะว่าแต่เราไม่ได้ไปทานอาหารอย่างเดียวนะยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอ่ยู่หลายที่เลยค่ะที่เราไปเก็บภาพมาฝากคุณผู้ชมค่ะ
ใช ค่ะว่าแต่จะมีที่ไหนบ้างนะคะเดี๋ยวรอติดตามชมสักครู่ค่ะ
สักครู่ค่ะ
ถ้าไม่มีพลังงาน พวกเราจะอยู่ยังไง
ใช่ ใช้พลังงานเยอะที่สุดอ่ะ ก็ขี่ม้าเอาครับ
ผมจะไปอยู่ดวงจันทร์
โอ้ยเครียด ประหยัดประหยัดกันหน่อยจะได้มีไว้ใช้นานๆ แค่นี้แหละ จบ
ปัญหาพลังงานต้องไม่เป็นภาระของคนรุ่นต่อไป ร่วมสร้างจิตสำนึกใหม่ ใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่า ตั้งแต่วันนี้
จะถ่ายรูปโชว์เพื่อนทั้งทีก็ต้องมีใช้โปรแกรมกันบ้าง ทั้งลบสิว ปิดหน้ามัน อัพหน้าใสก็ทำได้ทั้งนั้น ตอนเนี้ยไม่จำเป็นแล้ว เพราะทำความสะอาดผิวด้วย Vivid Acne Clear Cleansing Foam โฟมล้างหน้าสำหรับผู้มีปัญหาสิวและผิวมัน ที่มี Tea Tree Oil และสารสกัดจากธรรมชาติ ที่ช่วยขจัดสิ่งตกค้างและอุดมไปด้วยวิตามิน B จึงทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสไร้สิวและความมัน
ก็ใน1ปีที่ผ่านมานะ นอกจากเราจะพาคุณผู้ชมไปทานของอร่อยๆที่ร้านอาหารต่างๆแล้วนะ
ค่ะ
ยังมีที่ท่องเที่ยวที่เราเก็บภาพมาฝากหลายที่เลย
อ่าใช่
อย่างเช่นพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาตินะ
ค่ะ
อันนี้เราว่าเด็กๆนะชอบมากๆเลย เพราะว่ามีอะไรให้เล่นเยอะแยะ
อืม อ่า
นอกจากได้ความสนุกแล้วยังได้ความรู้กลับไปอีกด้วย
แล้วก็ยังมีนิทรรศการหุ่นยนต์ด้วยค่ะที่แสดงถึงวิวัฒนาการของหุ่นยนต์อีกด้วย
อ๋อถ้าพูดถึงพิพิธภัณฑ์นะ
อืม
เรานึกถึงพิพิธบางลำพูก๊อต
อ่า
มันเหมือนกับย้อนสมัยไปในอดีตนะ
กลับไปอืม
แล้วก็เลยมีความรู้สึกว่าเพราะว่าเขานำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้พิพิธภัณฑ์เลยมีความน่าสนใจยิ่งขึ้น
ค่ะ สนุกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วมีอีกที่หนึ่งจุ๊บแจงคะที่ไม่พูดถึงไม่ได้นึกออกไหม ทูนี่มิวเซียม ไม่ว่าจะเด็ก ก็สนุก
หรือว่า ผู้ใหญ่อย่างเรา
ผู้ใหญ่อย่างเราก็สนุกค่ะแล้วสำหรับใครที่ชอบพวกของเล่นของสะสมโมเดลต่างๆนะคะต้องไปที่นี่ค่ะเพราะว่ามีของสะสมพวกนี้เป็นแสนชิ้นเลยทีเดียว
อันนี้ก็เป็นโมเดลรถนะครับ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ที่ ผมสะสมมาช่วงแรกๆ
เอ๊ะ นี่ มิกกี้หรือพินอคกิโอคะเนี่ยพี่
อันนี้เป็นมิกกี้เมาส์ and พินอคคิโอนะฮะที่เป็นงานไฟเบอร์กลาสนะครับ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
ที่เราได้รับมาเป็นของขวัญนะครับ
อ
โอ
อันืนี้ก็
ม
้
มี 10 ตัวนะครับ
ในโลก
มี10 ตัว
ในโลกนะครับเราเป็นหมายเลขที่
ในโลกด้วย
7
แสดงว่ามิกกี้มีครั้งหนึ่งเคยโกหกนะเนี่ย
โกหก
ใช่แล้วก็เลยจมูกโตขึ้นมา
อ่า จมูกจะยาวขึ้นมาอันนี้ตัวอะไรอะคะอ๋อบีเทิลส์
สีดอกทอง
ทำไมถึงมีบีเทิลส์ได้จำได้เหรอคะ
อันนี้ภรรยาซื้อมา
เหรอคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ โอ้
ตายแล้วด้านนี้สวยหวานน่ะ
ย
เคยหวาน
โอ
อัน้นี้คือ
นี
บาร์บี้
่
บาร์บี้นะฮะ
เลยอ่
ค่ะโอ้โห
บาร์บี้นี่ก็ตั้งแต่ปี
า
60 นะตั้งแต่เกิดมานะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเป็นตุ๊กตาที่เก่านั่นเห็นอะไรไหมครับ
โอ้โห
โอ้
ทำไมเยอะขนาดนี้
เยอะมากมีตัวเล็กตัวน้อยมี
ตอนแรกเราก็ซื้อมาไม่เยอะแต่ตอนหลังก็มีเพื่อนๆว่าเออไหนๆก็
ค่ะ เอามาให้บ้างเนี่ยอ๋อซื้อมาฝาก
อ๋อ
เอามาฝากเอาจับไปอยู่รวมกันเลย
อ๋อ เลยเยอะมหาศาลมากค่ะอย่างนี้
ครับ
อื
โอ้แล้วล่าสุดเลยก็ตรงที่นี่สวนน้ำการ์ตูนเน็ตเวิร์กอเมซอนที่พัทยา
ม ค่ะ อ่าใช่ใช่ใช่สนุกสุดยอดค่ะสำหรับใครที่ชอบความท้าทายนะคะแบบว่าไม่กลัวความสูงนะคะต้องไปลองค่ะมีเครื่องเล่นให้ลองถึง6โซนเนี่ย
โอ้โหแล้วคนที่ไม่ชอบความสูงหรือว่าความหวาดเสียวก็มีโซนเบาๆให้นะก๊อตอย่างสระน้ำวนรอบสวนน้ำหรือว่าจะเป็นโต้คลื่นยักษ์ในสระน้ำขนาดใหืญ่แบบว่า
อืม ค่ะ อ ม
เราว่าเหมือนทะเลจริงๆเลยอะเรียกว่า
ค่ะมีคลื่นยักษ์ด้วยอืม
ใช่สนุกได้ทั้งวันเลยที่นี่
อ่า คุณผู้ชมคะเตรียมลงแล้ว เดี๋ยวลงไปแล้วจะบอกว่ามันตื่นเต้นและหวาดเสียวแค่ไหนเดี๋ยวตามลงไปเลยค่ะ จะเป็นลม สนุกมากค่ะ
คุณผู้ชมคะสำหรับคนที่กลัวพวกความสูงนะคะ อะไรอย่างเงี้ยเครื่องเล่นเสียวๆอย่างเงี้ยนะคะ แนะนำเลยค่ะ เดี๋ยวตามแจงมานะคะแจงจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปนอนเล่นบนห่วงยางค่ะ เดี๋ยวเราจะแบบเล่นน้ำกันตามมาเลยค่ะ
คุณผู้ชมค่ะทั้งหมดเนี่ยนะคะ ก็เป็นเรื่องราวตลอด 1 ปีที่เราประมวลภาพมาให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ว่าแต่ปีใหม่แล้ว 2558 รายการคุยกันวันเสาร์จะมีอะไรมานำเสนอคุณผู้ชมบ้างคะคุณจุ๊บแจงคะ
อันนี้ต้องให้รอติดตามชมนะคะ แต่ว่ายืนยันได้เลยค่ะว่าทางรายการของเรานะคะ จะสรรหาเรื่องราวดีๆมานำเสนอให้คุณผู้ชมแน่นอนค่ะ
ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมนะคะมีข้อเสนอแนะนะคะ สามารถติดต่อมาทางรายการได้ตามช่องทางต่างๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter หรือว่า Instagram ค่ะ
หลายช่องทางเลยทีเดียวว่าแต่วันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะ
ค่ะ
แต่ก่อนจะไปนะคะ ต้องขอบคุณเจ้าของร้านแอนนาแอนซันค่ะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่สวยๆ แล้วก็อาหารอร่อยๆ ในการถ่ายทำในวันนี้นะคะ ถ้าคุณผู้ชมสนใจก็แวะมาทานได้ค่ะ ร้านอยู่ในซอยพิพัฒน์นะคะสาทรซอย
ค่ะ
6 นี่เองค่ะ แต่ถ้ามาไม่ถูกนะคะ ก็โทรถามทางได้ตามเบอร์ที่ให้นี้เลยค่ะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะเสาร์หน้าเรามีอะไรมานำเสนอคุณผู้ชมอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ
เวลาหมดแล้ว ค่ะ
วันนี้เราสองคนและทีมงานขอลาไปก่อนพบกันใหม่เสาร์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ร่วมพูดคุยกับเราได้ที่ Facebook โดยค้นหาคำว่าคุยกันวันเสาร์หรือติดตามความเคลื่อนไหวของรายการได้ทั้งทาง Twitter และ Instagram ค่ะ